Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับ Genshin Impact นะครับผมกับกิจกรรมวันที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นตัวซามูไรเป็นบอสใหม่ตัวนี้เลยนะครับ ขอบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยยากมากๆนะครับ ผมพยายามที่จะทำคะแนน สี่พันห้าร้อย แล้วก็ผ่านนะครับอยู่ประมาณ สิบ กว่ารอบนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ ลองใช้น้องกันยูนะครับ ลองใช้หลายๆตัว ลองใช้ชายนะครับผมจนมาจบที่ใช้ยูล่าในการผ่านนะครับ ซึ่งวิธีการผ่านเนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าให้เป็นตัวระยะประชิดนะครับ เข้าไปประชิดแล้วก็ลากฆ่าให้มันตายพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ถ้าเราฆ่าอีกตัวหนึ่งตายแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่ตายมันนานไปนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ตายก่อนมันจะฟื้นขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฆ่าให้มันตายเวลาใกล้กันที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ แบบว่าไม่เกินสิบวิอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับ วันนี้ตัวละครโบนัสก็จะมีชายนะครับ มีเคอร์ชิง ซึ่งเหมาะสมมากๆนะครับในการนำมาผ่านนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ยูราในการผ่านเนาะคลิปนี้นะครับ ส่วนเรื่องระดับความยากขอบอกก่อนนะครับว่า สี่พัน กว่าๆเนี่ยค่อนข้างจะตึงเลยนะครับ ตึงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ไหวอะไรยังไงเนี่ยแนะนำว่าให้ลดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็เราไปทำบอสตัวอื่นทำคะแนนเพิ่มเอานะครับ ที่จริงเนี่ยมันเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะครับ เราก็จะทำครบ สามหมื่น ได้นะครับในทุกๆวันเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรารอครบเจ็ดวันก่อนนะครับว่าตัวไหนขาดตัวไหนเราสามารถทำคะแนนเพิ่มได้อย่างเงี้ยก็ค่อยไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งทำ ห้าพัน หกพัน อะไรอย่างงี้นะครับ ตัวนี้ไม่ไหวเราก็ลดลดลดลงไปเอา สามพัน ก็พออะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่คิดมากเนี่ยก็เอาแค่ผ่านกิจกรรมเพื่อรับเพชรก็พอนะครับผมก็คือไปลดตรงนี้เอาง่ายไปเลยนะครับ มาก็มาดูกันนะครับที่ผมใช้ผ่านนะครับ เวลาก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับผมน้อยสุดเนาะก็คะแนนมันค่อนข้างเยอะนะครับ สองร้อยห้าสิบ ส่วนพลังชีวิตเนี่ยถ้าเอาออกได้ก็เอาออกเลยนะครับ เอาพลังน้อยๆเลยนะ เราจะได้ค่าไวนะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าผมเอามาแล้วกันนะครับ ผมจะทำ สี่พันห้าร้อย เนาะ ตรงนี้ก็ต่ำสุดนะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้า เปอร์ภายใน ห้า วินะครับ หลังจากตัวละครได้รับความเสียหายเนาะ แล้วก็ตรงนี้วิ่งแล้วเราจะโดนความเสียหายแรงขึ้นเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา แปด วิ ก็ดูแล้วกันนะครับว่าเราจะไหวได้แค่ไหนเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ skill เป็น skill ธาตุของมันนะครับ ก็คือเป็นซามูไรน้ำแข็งกับลมเนาะสองตัวนะครับ รัวๆเลยนะครับ รัวแล้วก็มันจะฟันดาบรัวมากๆ แล้วก็แรงนะครับ ฮิตละประมาณ สองสาม หมื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูดีๆนะครับ ส่วนการธาตุตรงนี้แนะนำว่า ให้เลือกตามที่ตัวละครของเราที่ ดี พี เอส หลักที่เราเอามานะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือให้เอาเคอชิงมาใช่ไหม เป็นเคอชิงหรือว่าเป็นชายก็ได้นะครับ หรือว่าใครมียูล่าแบบผมก็เอายูล่ามาเลยนะครับ แล้วก็เลือกให้ monster เนี่ยมันต้านทานหินแล้วก็ลมไปเลยนะครับ เพราะเราไม่ใช้สองธาตุนี้อยู่แล้วเนาะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันนี้ก็ติ๊กเอามาด้วยนะครับผม ส่วนผลของการรักษาเนี่ยผมเอาออกนะครับ ตรงนี้ผมเอาออกหมดเลยเนาะส่วนรายละเอียดเนี่ยทุกคนก็ไปอ่านเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมเอามาก็คือเนี่ยที่ผมบอกนะครับว่าหากไม่สามารถกำจัดทั้งสองตัวเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมา อันนี้ผมเอามาด้วย เพราะว่าเราเน้นการฆ่าให้มันพร้อมๆกันนะครับผม ส่วนเพิ่มเลือดอีกสองตัวเนี่ยผมไม่ควรเอามานะ เพราะว่าเลือดมันเยอะอยู่แล้วนะครับผม เอาแค่ สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนตัวละครนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตัวละครโบนัสเนี่ยมันก็จะมีเคยชิงมีชายอะไรพวกนี้ใช่ไหมใครมีเนี่ยใครปั้นสุดไว้เนี่ยเอามาใช้เลยนะครับผมมันเพิ่มโบนัสตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลังโจมตีเนาะส่วนผมจะเอาเป็นยูราผ่านนะครับ แล้วก็ไฟสองตัวนะครับเป็นเบเนตมาด้วยนะครับ แล้วก็ healer ก็เหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าของผมน้องบาบาร่าเนาะ โอเค ตอนเริ่มเข้ามานะครับผมมี trick แนะนำอย่างหนึ่งเลยก็คือมันจะชาร์จเลือดกับชาร์จท่าไม้ตายของเราให้เต็มตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะกด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลาดหรือว่าอะไรนะครับ ผมกดเริ่มใหม่มา ก็มายืนชาร์จตรงนี้ให้มันเต็มก่อนที่เราจะกดเริ่มท้าทายตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เมื่อกินอาหารชาร์จ skill อะไรพร้อมแล้วนะครับ ก็กดเริ่มนะครับ วิ่งมาที่ตัวลมนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมหลังแบบนี้นะครับ
熱々でしょ。
นี่นะครับ หลบการฟันของมันรัวเนาะ หลังจากนั้นก็เข้ามาอัดแบบนี้นะครับผม
みんながそばにいてくれれば。
แล้วก็อัด ulti ได้เลยเนาะ เอาตัวอะไรมีอะไรก็ใส่ให้หมดนะครับผม แล้วก็ดูตัวน้ำแข็งดีๆนะครับ มันยกมือ ulti อยู่เนาะ
ジャッジメント。
เออ ตายนะครับ
喉が渇いた。
ทีนี้ก็ฮิวก่อนนะครับผม
みんなは俺が守る。いて。
粉々よ。へい、
นี่นะครับได้
憲兵
ulti อีกรอบนึงนะครับผม
やっよっ。へい、それ、目には目を。やっ。
นี่นะครับก็จะประมาณนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับ หลักๆก็คือนะครับวิ่งวน skill ฟันรัวของตัวลมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสู้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราอัด skill แล้วเนี่ยตัวน้ำแข็งมันจะชาร์จยกมือที่จะเสียบพื้นที่แรงๆนะครับ ต้องกะจังหวะ dash หลบตรงนั้นด้วยนะครับผม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งขอบอกไว้ว่ามันยากนะครับสำหรับผมค่อนข้างยากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีวิธีผ่านที่มันง่ายกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมพยายามลงประมาณ สิบถึงยี่สิบ รอบนะครับ ก็คือได้ประมาณนี้ คลิปที่ผมอัดเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะลงรอบเดียวผ่านนะครับ ผมก็ตายไปประมาณ สี่ห้ารอบนะครับกว่าจะผ่านตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองลดดูนะครับ ลดคะแนนลดอะไรดูนะครับ ผมไม่งั้นก็ลดระดับไปเลยนะครับ ที่ไม่ใช่ขั้นเทพเนาะแล้วก็ไปเก็บคะแนนจากบอสตัวอื่นเอานะครับ เพิ่มเติมตรงนี้เอานะครับ เพราะว่ามันยากเนาะตัวนี้ค่อนข้างยากเลยนะครับ นี่นะครับก็ทำมาได้ สี่พันห้าร้อย นะ ผม ไม่สามารถทำคะแนนเต็มได้จริงๆนะครับ มันยากสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมหนักอะไรขนาดนั้นนะ ตัวละครทุกตัวของผมก็ ซี ศูนย์ หมดนะครับ อาวุธก็ ซี ศูนย์ เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปบอสตัวต่อๆไปนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับ
騎士と貴族のしきたりは似ている。ただ、
ก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
騎士は小難しいところが。
บ๊ายบายครับ